Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย พันคำถามพันคำตอบจากสำนักพิมพ์แซนคล็อกนะคะ หนังสือเล่มนี้เป็นการรวบรวมเอาบทความของนายแพทย์ประเสริฐผลิตผลการพิมพ์ค่ะ ที่คุณหมอนะคะเขียนลงใน Facebook มาหลายปีมากๆค่ะนำมาตอบคำถามนะคะ ในหนังสือเล่มนี้อัดแน่นไปด้วย หนึ่งพัน คำถามเลยนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นคำถามที่อาจจะซ้ำๆกัน แล้วก็ท้ายบทก็จะมีรวบรวมคำถามที่ถามบ่อย แล้วก็แนวความคิดในการเลี้ยงลูกสไตล์คุณหมอประเสริฐด้วยค่ะ พิงก็จะหยิบเอา ห้า ข้อนะคะ จากในหนังสือ หนึ่งพัน คำถาม หนึ่งพัน คำตอบเนี้ยมารีวิวให้ฟังค่ะ แต่ก่อนจะไปนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ ชอบคลิปวิดีโอนี้ยังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เล่มนี้นะคะ ก็คือก่อนหน้านี้นะคะ สำนักพิมพ์แซนคล็อกเนี่ยเคยออกหนังสือ คิว แอนด์ เอ นะคะมาแล้ว ทุกคนก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ หนังสือพันคำถามกับพันคำตอบเนี่ยต่างกับจากหนังสือ คิว แอนด์ เอ ยังไงนะคะ ของ คิว แอนด์ เอ เนี่ยเขาจะเป็นการตอบคำถามที่ค่อนข้างยาวค่ะ แล้วก็เรียงตามช่วงอายุนะคะ ตั้งแต่เด็กจนถึงวัยรุ่นค่ะ โดยแบ่งแบ่งเป็นหัวข้อเหมือนกัน แต่ว่าเล่มนี้จะตอบสั้นถึงสั้นมากนะคะ บางคำถามตอบแค่ใช่หรือไม่เท่านั้นค่ะ ก็เรามาเริ่มข้อแรกค่ะสามขวบปีแรกนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ติดภารกิจ ไม่สามารถเลี้ยงดูลูกได้ด้วยตัวเองเนี่ย จะเป็นอะไรไหมได้หรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วในหนังสือเนี่ยจะตอบว่าคุณหมอนะคะ จะสนับสนุนให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เลี้ยงลูกด้วยตนเองค่ะ โดยมีคนอื่นมาช่วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ในช่วง สามขวบปีแรกค่ะ แต่ว่าคุณหมอก็เข้าใจนะคะ บริบทของสังคม แล้วก็ข้อจำกัดของหลายๆครอบครัวนะคะ ที่ไม่สามารถที่จะเลี้ยงลูกได้ด้วยตัวเองนะคะ อย่างเช่นอยู่กันคนละจังหวัดนะคะ แต่คุณหมอก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เลี้ยงเขานะคะ เราก็ต้องยอมรับในผลของการตัดสินใจของเราด้วยค่ะ อย่างเช่นจะให้ลูกนะคะมารักเราเท่ากับคนที่อยู่กับเขา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันเนี่ยก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็ค่อยๆปรับแก้กันไปในแต่ละบ้านค่ะ ข้อที่สองนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณพ่อขี้โมโหมาก หรือว่าแม้กระทั่งนะคะ คุณพ่อเนี่ยลงมือทำร้ายลูก คุณแม่จะต้องทำอย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยคุณหมอก็บอกว่าคุณหมอเนี่ยไม่สนับสนุนนะคะ เรื่องการตีหรือว่าการทำร้ายร่างกายเด็กเลยนะคะ และก็คุณแม่เนี่ยแหละค่ะ ก็จะต้องทำหน้าที่ในการปกป้องลูกนะคะ ไม่ได้หมายถึงเฉพาะคุณพ่อขี้โมโหหรือคุณพ่อที่เกรี้ยวกราดเท่านั้นนะคะ แต่หมายถึงทุกคนค่ะที่มาทำให้ลูกเรานะคะเจ็บทั้งกายหรือว่าเจ็บทั้งใจนะคะ คุณแม่ก็ต้องออกโรงปกป้องลูกนะคะ เพื่อทำให้เขารู้สึกปลอดภัย แล้วก็ต้องบอกลูกนะคะว่าเราเนี่ยแก้ไขพ่อไม่ได้นะคะ เราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่พ่อเป็นแบบนั้นค่ะ แล้วก็คุณแม่นะคะ ก็พยายามชี้ส่วนดีของคุณพ่อนะคะ ให้ลูกเห็นหรือว่าอย่างน้อยนะคะ ก็ไม่กล่าวโทษคุณพ่อให้ลูกฟังค่ะ ในส่วนลูกนะคะ ถ้าเกิดว่าถูกตีเนี่ย คุณแม่ก็จะมีหน้าที่ปลอบใจลูกด้วยค่ะ ข้อที่สามนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกของเราเป็นเด็กพิเศษ เป็นเด็กเกเร หรือว่าเป็นเด็กเรียนไม่เก่งจัดการอย่างไรนะคะ คำตอบก็คือเด็กเหล่านี้นะคะ จะต้อง ได้รับการเสริมสร้าง self-esteem นะคะ หรือว่าความรู้สึกภูมิใจในตัวเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็ต้องลองมองหาจุดดีของเขานะคะ แล้วก็ชื่นชมหรือว่าส่งเสริมจุดดีจุดนั้นค่ะ ลูกเราอาจจะเรียนไม่เก่งนะคะ แต่ว่าอาจจะเล่นกีฬาเก่ง หรือว่ามีเพื่อนเยอะนะคะ ร่าเริงแจ่มใส ตรงนี้คุณพ่อคุณแม่ก็เอาจุดเล็กๆน้อยๆของเขาเนี่ยแหละค่ะ มาชื่นชมเด็กนะคะ แล้วก็พัฒนาต่อยอดจากจุดเล็กๆจุดนี้ค่ะข้อสี่นะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่หย่ากัน เราจะต้องทำอย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยคุณหมอแนะนำว่าให้บอกความจริงกับลูกค่ะ เด็กนะคะสามารถที่จะยอมรับความจริงได้ค่ะ เราบอกว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ จะยังเป็นเพื่อนกัน มีความปรารถนาดีต่อกัน แล้วก็เป็นพ่อแล้วก็เป็นแม่ของลูกเสมอนะคะ ไม่ว่ากล่าวนะคะ ฝั่งตรงข้าม จริงแล้วนะคะ เด็กไม่ได้กลัวเรื่องหย่าค่ะ แต่ว่าเด็กกลัวการถูกทิ้งค่ะ เราก็ต้องให้ความมั่นใจกับเด็กนะคะว่าพ่อหรือแม่ก็จะรักหนูนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งหนูอย่างแน่นอน ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อห้า ถ้าเกิดว่าเราเจอพฤติกรรมไม่พึงประสงค์นะคะ จะทำอย่างไร พฤติกรรมไม่พึงประสงค์นะคะ อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่น จับจูจับจิ๋ม พูดคำหยาบ ตีตัวเอง หรือว่าตีผู้อื่นนะคะตรงนี้นะคะก็ต้องให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ หยุดการกระทำของลูกนะคะ อาจจะจับแขนเขานะคะ ด้วยให้เขารู้สึกตัวค่ะ แล้วก็บอกลูกว่าพฤติกรรมแบบนี้นะคะ เป็นพฤติกรรมที่พ่อคุณพ่อคุณแม่ไม่ชอบนะคะ ให้เลิก หลังจากนั้นค่ะ เราก็เปลี่ยนไปทำกิจกรรมอย่างอื่นนะคะ ถ้าเกิดว่าเจออีกก็ทำซ้ำๆค่ะ เตือนเขานะคะ โดยที่ไม่ต้องใส่อารมณ์ค่ะ ค่ะ ก็หวังว่า ห้า ข้อนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อคุณพ่อคุณแม่ค่ะ จริงๆก็ยังมีคำถามนะคะ อีกหลายร้อยคำถามที่ดีมากๆค่ะ แล้วก็ตอบได้สั้นกระชับนะคะ อยู่ในหนังสือเล่มนี้ คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถที่จะไปซื้อนะคะ ราคาก็ สามร้อย บาทค่ะ สำหรับวันนี้พิงต้องลาไปก่อนนะคะ แต่ก่อนจะไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย